ใครที่ตอนนี้อยากเข้ามาสารภาพรักกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณเขาคือใครนะคะ เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ คนที่เฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ หรือว่าคนที่คุณเคยคบเคยคุยด้วยแล้วก็นิ่งๆเงียบๆจากกันไปก่อนหน้านี้นะคะ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูถึงแม้ว่าจะมีการนิ่งเงียบจากกันไป แต่ในใจไม่เคยลืมนะคะ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎอยากเดินทางมาหา อยากจะกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปหรือเปล่า The Sun นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ ขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะ รู้แจ้งในใจแล้ว ในหัวใจของตัวเองแล้วนะคะ ว่าในหัวใจทั้งดวงของเขา ใครคือเจ้าของนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ มีพลังงานของคนธาตุดิน ธาตุไฟ แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ เก้าถ้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ชีวิตของเขาจะมีคนเข้ามารายล้อมนะคะ มีแต่ผู้คนเข้ามาห้อมล้อมเขา แต่เขาก็ไม่ได้เลือกใครเลยนะคะ ยังคงนั่งกอดอกปิดกั้นไม่ให้ใครเข้ามาอยู่ในใจนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ในใจของเขาคือคนที่ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันจบไปแล้วนะคะ ยังคงก้มมองสามถ้วยที่ล้มไปนะคะ แม้ว่าสองถ้วยยังมีอยู่ยังตั้งอยู่เขาก็ไม่สนใจนะคะเฝ้ามองนึกถึงอดีตมีความเสียใจในสิ่งที่จบไปแล้ว หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาทำนะคะ ยังคงเฝ้ามองอยู่ ยังคงคิดพิจารณาอยู่นะคะ เจ็ดเหรียญว่าจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ ในเมื่อเขาลืมคุณไม่ได้ เขาเอาคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไม่ได้ คนที่อยู่รายล้อมเขาตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับใจเขาเลยนะคะ เพราะว่าคนที่มีผลกับใจเขาก็คือถ้วยที่ล้มไปหรือว่าอดีตที่จบไปนะคะ นึกถึงอดีตนะคะ อยากกลับมาอยากหวนคืนไหมนะคะ อดีตที่จบไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว ตอนนี้คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ทำไมยิ่งคุณอยู่คนเดียวเขาก็ยิ่งหลงเสน่ห์คุณนะคะ ใครที่อยากเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ ก็คือพลังงานของคนที่คุณเคยคบเคยคุยด้วย แล้วก็หยุดนิ่งกันไป หรือว่าจบความสัมพันธ์กันไปอีกแล้ว ตัวคุณเองก็มีความสุขนะคะ มีคนเข้ามารายล้อม หรือว่าคุณอาจจะได้ออกเดินทางได้ท่องเที่ยวนะคะ เยียวยารักษาจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ รักตัวเองมากขึ้น มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น เหมือนกับพลังงานของเขากับของคุณก็มีคนเข้ามารายล้อม เข้ามาหลงเสน่ห์ แต่ต่างคนต่างยังไม่เลือกใครนะคะ คนหนึ่งก็มีความสุขกับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ส่วนอีกคนนึงก็อยู่ได้ มีคนมารายล้อม มาแวดล้อม แต่ก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ ต่างคนต่างไม่ได้เลือกใคร ต่างคนต่างเป็นคนโสด แม้ว่าจะโสดไม่สนิททั้งคู่ก็ตามนะคะ แต่ก็ยังไม่มีคนที่เป็นคนในใจ หรือว่าคนที่อยากคบหรือมีสถานะด้วยเป็นพิเศษนะคะ สามถ้วย ยังคงคิดถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่เคยใช้ร่วมกันกับคุณนะคะ ยังคงนึกถึงคำพูดบทสนทนาที่เคยมีร่วมกัน โมเมนต์หวานๆ โมเมนต์แห่งความสุขที่เคยใช้ร่วมกันนั่นเองนะคะ คุณอาจจะเคยเป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักคนที่เข้าใจเขานะคะ เฮฮาปาร์ตี้ไปไหนไปกันก็ได้นะคะ มีความฟุ้งซ่าน มีความคิดถึง มีความนึกถึงนะคะ เรื่องของคุณ เรื่องราวของคุณนะคะ วนเวียนไปมาเขาไม่สามารถลืมคุณได้เลยนะคะ หกเหรียญ น่าจะอยากมาขอโอกาสมาขออภัยเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่หรือว่าปรับความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจกันนะคะ อัศวินถือถ้วยอยากมามอบความรู้สึกดีๆนะคะ ความผูกพันนะคะ สิ่งดีๆ ความปรารถนาดี ความหวังดีที่เคยมีให้กันนะคะ ยังคงมีอยู่เสมอ ยังคงไม่ลืมนะคะ คนที่อยากเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ ชัดเจนว่าจะเป็นคนที่มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ห้าถ้วยกับเดทเนาะ อาจจะจบความสัมพันธ์กันแล้ว บางคนอาจจะไม่ได้บอกเลิกกันนะคะ แต่ก็เงียบหายจากกันไป ไม่ได้ดูแล ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้เทคแคร์กันเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ลืมนะคะ ถึงแม้ว่าจะจบกันไป มีคนอื่นเข้ามารายล้อม มาห้อมล้อม มีตัวเลือก มีโอกาสใหม่ๆ หรือว่างานจะเยอะจะยุ่งขนาดไหน แต่ก็ไม่เคยหยุดคิดถึงได้เลยนะคะ อยากเดินทางมาหาเนาะ อยากให้คุณเป็นเดอะซันในชีวิต แม้ว่าจะมีใครก็ตามเข้ามาในชีวิตก็ไม่มีความสำคัญ หรือว่าไม่ได้ถูกอกถูกใจเหมือนกับที่รู้สึกกับคุณนะคะ นึกถึงคุณตลอดเวลา นึกถึงคุณในหลายๆเรื่องทุกอย่างทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคุณ อยากขอโอกาส อยากขออภัย อยากเข้ามาสารภาพรักนะคะ อยากเดินทางมาบอกกับคุณว่าคุณสำคัญกับชีวิตของเขา กับหัวใจของเขามากขนาดไหนนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือพลังงานของเขา คนที่อยากเข้ามาสารภาพรักกับคุณนั่นเองนะคะ